คุณจะเอาตัวรอดอย่างไร ถ้าเครื่องบินที่คุณกำลังโดยสารอยู่นั้น มีผู้ก่อการร้ายเอาเชื้อโรคประหลาดมาแพร่ระบาด Emergency Declaration ไฟลต์คลั่งผ่านนรกชีวะ ที่สนามบินกรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ ที่เคาน์เตอร์สายการบิน Sky Korea มีชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังพูดจาหาเรื่องกับเจ้าหน้าที่สนามบิน ชายหนุ่มคนนั้นมีชื่อว่าจินซอก เขาเป็นชายหน้าตาสะอาด หล่อเหลา แต่งตัวมีสไตล์ แต่กลับมีนิสัยตรงกันข้าม เมื่อเจ้าหน้าที่สายการบินถามเขาว่าจินซอกต้องการบินไปที่ไหน เขาก็ตอบว่าไปที่ไกลๆ เอาแบบคนเยอะๆ เจ้าหน้าที่ก็งงว่าชายคนนี้ต้องการจะไปที่ไหนกันแน่ จินซอกเงยหน้ามองไปที่ไฟลต์บินเวลาบ่ายโมงสี่สิบนาที แล้วถามว่าไฟลต์นั้นมีผู้โดยสารกี่คน เจ้าหน้าที่ปฏิเสธอย่างสุภาพ และบอกว่าไม่สามารถให้ข้อมูลกับชายหนุ่มได้ จินซอกชักสีหน้าใส่เจ้าหน้าที่ เขาเดินจากไปและวนกลับมาหาเจ้าหน้าที่อีกครั้ง เขาด่าใส่เจ้าหน้าที่สาวด้วยถ้อยคำที่รุนแรง ราวกับเธอไปทำอะไรผิดกับเขาไว้ ตัดมาที่ครอบครัวของอินโฮ อินโฮเป็นตำรวจวัยกลางคน มีลูกสาวหนึ่งคน และในวันหยุดพักผ่อนสองอาทิตย์ของเขา เขาก็ถูกเรียกตัวไปทำภารกิจ ทั้งที่จริง วันหยุดนี้เขาตั้งใจจะไปพักร้อนที่ฮาวายกับภรรยา ทำให้ภรรยาของเขานั้นต้องบินไปฮาวายเพียงคนเดียว และอีกหนึ่งครอบครัวที่สำคัญที่เป็นตัวหลักของเรื่องก็คือ ครอบครัวของแจฮอก แจฮอกนั้นเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว เขามีลูกสาววัยไม่ถึงสิบขวบอยู่หนึ่งคน โดยลูกสาวของเธอมีชื่อว่าซูมิน ซูมินเป็นเด็กหญิงที่มีโรคประจำตัว คือเธอนั้นเป็นโรคสะเก็ดเงิน และต้องอยู่ในอากาศที่ไม่เย็นหรือไม่แห้งจนเกินไป เพราะจะทำให้โรคของเธอไม่กำเริบขึ้นมา ทำให้เพื่อนๆรังเกียจซูมินเป็นอย่างมาก แจฮอกได้งานที่ใหม่ที่ฮาวาย ก็เลยถือโอกาสนี้พาซูมินไปรักษาที่ต่างประเทศซะเลย ตอนนี้แจฮอกกำลังเช็คอินที่เคาน์เตอร์สายการบิน ซูมินรู้สึกปวดฉี่ ก็เลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำเพียงลำพัง ซูมินเดินมาถึงที่ห้องน้ำผู้หญิง แต่ก็พบกับคิวที่ยาวเหยียด เด็กน้อยทนไม่ไหว เธอเลยเดินไปเข้าห้องน้ำผู้ชายแทน ในเวลาเดียวกันนั้น จินซอกไอ้หนุ่มโรคจิตก็กำลังทำธุระอยู่ในห้องน้ำเหมือนกัน จินซอกได้ใช้มีดพกกรีดตรงจักแร้ของตัวเองเป็นแผลยาว และนำบางสิ่งที่มีลักษณะเป็นก้อนเหล็กคล้ายกับถ่านไฟฉาย ยัดเข้าไปในแผลสดๆของตัวเอง และเลือดก็ไหลออกมาเลอะเทอะไปหมด ไอ้หนุ่มโรคจิตนี้เย็บแผลสดๆโดยไม่ส่งเสียงร้องสักนิด มันแต่งตัวเสร็จและออกมาล้างมืออยู่หน้ากระจก แต่ทันใดนั้นเองมันก็สังเกตเห็นว่าในห้องน้ำนั้นมีบางคนกำลังแอบดูมันอยู่ ไอ้หนุ่มโรคจิตกำลังจะเดินไปเปิดประตู แต่ก็โชคดีของซูมิน เพราะพ่อของเธอเดินมาเรียกเจ้าหน้าที่หน้าห้องน้ำพอดี ชายโรคจิตมองเด็กหญิงไม่วางตา แจฮอกกำลังจะทายาที่แขนของซูมิน ไอ้หนุ่มโรคจิตคนนั้นก็เดินเข้ามาคุกคามสองพ่อลูกอย่างเห็นได้ชัด มันถามแจฮอกว่ากำลังจะบินไปที่ไหน แล้วแม่เด็กล่ะทำไมไม่เห็นมาด้วย แจฮอกไม่ตอบอะไร เขาสัมผัสได้ถึงความไม่น่าไว้วางใจของชายหนุ่ม เขาพยายามจะลุกหนีแต่ว่าไอ้หนุ่มโรคจิตก็ก้มมองที่ตัวของเขาและก็รู้ว่าสองพ่อลูกกำลังจะไปที่ฮาวายมันก็ได้พูดแซะเรื่องภรรยาของแจฮอกเขาทนไม่ไหวก็เลยด่าสวนกลับไปว่าอย่ามายุ่งเรื่องของชาวบ้านไอ้หนุ่มโรคจิตมองแจฮอกอย่างเอาเรื่องทันใดนั้นซูมินก็กระซิบบางอย่างที่ข้างหูพ่อแจฮอกจากโมโหกลายเป็นแปลกใจและเดินหนีชายโรคจิตนั้นไปทันทีตัดไปที่อินโฮภารกิจที่เขาต้องทำคือตามหาที่อยู่ของคลิปของชายคนหนึ่งที่จะขู่ว่าจะก่อการร้ายบนเครื่องบินในช่วงวันหยุดมันสร้างความไม่สบายใจแก่ประชาชนยอดวิวคลิปนั้นก็เยอะและถูกพูดถึงเป็นวงกว้าง อินโฮเดินทางไปที่บ้านพักของชายหนุ่มเจ้าของคลิปบ้านพักของชายหนุ่มเป็นคอนโดใจกลางกรุงโซลเมื่อเปิดประตูเข้าไปสิ่งแรกที่สัมผัสได้ก็คือกลิ่นเหม็นรุนแรงแถบลมจับบรรยากาศมืดทึบที่มีแต่กองเอกสารและอุปกรณ์ทดลองทางวิทยาศาสตร์เต็มไปหมด อินโฮเดินเข้าไปสำรวจในห้องน้ำแต่ก็ไม่พบอะไรจนกระทั่งเขามองไปที่ข้างกำแพงก็เจอกับต้นตอของกลิ่นเหม็นเน่านั่นก็คือศพที่ถูกห่อด้วยพลาสติกจนขึ้นอืดเน่าเฟะไปทั้งร่าง ตอนนี้แจฮอกซูมินและภรรยาของอินโฮก็ได้ขึ้นเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ที่แปลกใจคือชายโรคจิตคนนั้นก็ขึ้นเครื่องตามพวกเขามาด้วยสายการบินที่ไปฮาวายคือสกายโคเรียเครื่องบิน เค ไอ ห้าศูนย์หนึ่ง ขับโดยนักบินผู้ชำนาญการอย่างชอนซู เที่ยวบินนี้มีผู้โดยสารทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนมีทั้งเด็กผู้หญิงคนแก่รวมถึงชาวต่างชาติด้วยเรียกได้ว่ามีบุคคลที่หลากหลาย หน่วยนิติเวชมาถึงห้องและพิสูจน์ศพรายนั้นก็พบว่าการตายของเขาเกิดจากเส้นเลือดฝอยแตกและได้ไอเป็นเลือดจนตายโดยน่าจะโดนวางยาพิษอะไรบางอย่างแน่ๆตำรวจเจอเทปบันทึกภาพการทดลองอยู่หลายสิบม้วนพวกเขาเปิดเทปดูก็พบว่าในคลิปนั้นเป็นการทดลองโดยเอาหนูจำนวนมากยัดใส่กล่องและพ่นผงสีขาวบางอย่างลงมาในกล่องปรากฏว่าหนูเหล่านั้นดิ้นทุรนทุรายเส้นเลือดฝอยแตกออกมาและก็ไอเป็นเลือดจากหนึ่งตัวกลายเป็นติดต่อกันหมดจนตายกันหมดกล่องเจ้าหน้าที่หันไปคุยกับอินโฮนี่ไม่ใช่ยาพิษแต่น่าจะเป็นไวรัสมากกว่าตัดมาที่สถานการณ์ปัจจุบันไอ้หนุ่มโรคจิตได้เดินไปเข้าห้องน้ำและแกะแผลของตัวเองออกมาเพื่อหยิบของบางอย่างในแผลมันคือกระป๋องสเปรย์ขนาดเล็กที่เขาเก็บผงเชื้อโรคเอาไว้ในนั้นเอง เขาต่อมันเข้ากับสเปรย์พ่นยาหอบหืดและฉีดพ่นไปทั่วห้องน้ำและฉีดเข้าไปในช่องแอร์ระบายอากาศอีกด้วยชายโรคจิตเดินออกมาจากห้องน้ำและพบกับซูมินมันเดินมาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มและบอกว่าตัวเองไม่ใช่คนเลวอย่ากลัวไปเลยซูมินกำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำแต่ทันใดนั้นเองก็มีผู้ชายคนหนึ่งตัดหน้าเข้าห้องน้ำไปก่อนชายโรคจิตเดินมากระซิบข้างหูของซูมินและก็เดินจากไปชายโชคร้ายที่เข้าไปห้องน้ำอยู่ดีๆเขาก็ปวดหัวแล้วก็หมดแรงไปซะดื้อๆแจฮอกสะดุ้งตื่นกลางดึกเพราะเครื่องบินตกหลุมอากาศเขาเห็นชายหนุ่มข้างๆกำลังดูคลิปอะไรบางอย่างอยู่พอแจฮอกหยิบขึ้นมาดูก็พบว่าชายที่ขู่จะทำการก่อการร้ายในเครื่องบินหน้าตาเหมือนชายโรคจิตที่ตามเขาขึ้นเครื่องบินมาเป๊ะเลยแจฮอกเอาคลิปให้แอร์โฮสเตสดูและบอกว่าเขามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ว่าจะต้องเป็นไอ้โรคจิตคนนั้นแน่ๆเพราะซูมินบอกว่าเห็นมันยัดอะไรบางอย่างใส่จักแร้อาจจะเป็นระเบิดหรือมีดจิ๋วๆก็เป็นไปได้และที่สำคัญซูมินบอกว่าชายโรคจิตคนนั้นกระซิบข้างหูเธอบอกที่หน้าห้องน้ำว่าทุกคนในเครื่องบินนี้ต้องตายทั้งหมด แอร์โฮสเตสเดินเข้าไปถามชายโรคจิตว่าเขาคือใคร เขาก็ตอบกลับมาว่าเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังจะเดินไปประชุมที่ฮาวาย พร้อมกับหยิบนามบัตรของบริษัทยาให้แอร์โฮสเตสดู แอร์โฮสเตสยังไม่ไว้ใจในตัวเขา แต่ก็แสร้งทำเป็นว่าทุกอย่างเป็นปกติเอาไว้ก่อน ยังมีอีกหลายคนที่เข้าห้องน้ำ และที่สำคัญอาหารของนักบินก็ปนเปื้อนเชื้อโรคในอากาศไปเรียบร้อยแล้ว อินโฮไปสอบถามกับสายการบินว่าชายโรคจิตคนนั้นบินไปที่ไหน และก็พบว่ามันอยู่บนเครื่องที่กำลังบินไปที่ฮาวาย ซึ่งก็เป็นลำเดียวกับที่ภรรยาของเขาโดยสารอยู่ อินโฮพยายามใช้อำนาจของตำรวจ สั่งให้สายการบินเครื่องนั้นบินกลับลำมาที่โซลทันที สายการบินไม่อาจทำได้ เพราะเครื่องบินนั้นบินไปไกลจนออกนอกประเทศไปแล้ว และที่สำคัญในสายการบินของพวกเขาไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเหมือนสายการบินอื่นๆ สถานการณ์ตอนนี้เลวร้ายพอๆกับการปล่อยหมาป่าเข้าไปในฝูงแกะเลยทีเดียว ผู้โดยสารหลายคนที่ติดเชื้อเริ่มแสดงอาการออกมาอย่างเห็นได้ชัด พวกเขามีไข้หนาวสั่น ผื่นขึ้นตามแขนขา มีเลือดไหลออกทางจมูก เส้นเลือดฝอยที่ตาแตก และอ้วกออกมาเป็นเลือดสดๆ ผู้โดยสารคนอื่นต่างตกใจขวัญกระเจิงกับสิ่งที่เห็น บางคนถ่ายคลิป บางคนก็วิ่งหนี คนที่ติดเชื้อตายอย่างรวดเร็ว นักบินได้ข้อความจากสายการบินว่ามีผู้ก่อการร้ายในเครื่อง และเขาก็ได้รับการตอกย้ำอีกครั้ง เมื่อแอร์โฮสเตสมาแจ้งว่ามีผู้โดยสารตายไปแล้วหนึ่งคน แจฮอกสังเกตเห็นชายโรคจิตพยายามจะแอบเข้าไปในห้องน้ำ เขาเข้าไปดึงตัวชายโรคจิตเอาไว้ ชายโรคจิตคนนั้นพยายามวิ่งหนีจนเกิดความโกลาหลไปหมด มันควักเอาสเปรย์เชื้อโรคและกำลังจะลงมือฉีดอีกครั้ง แจฮอกรู้ทัน เขาจึงตะโกนบอกผู้โดยสารทุกคนให้ล็อกตัวไอ้โรคจิตนี้เอาไว้ เพราะมันกำลังจะกดปล่อยเชื้อโรคอีกครั้ง ทุกคนแห่ไปล็อกตัวชายโรคจิตจนขยับไปไหนไม่ได้ สเปรย์หลุดออกจากมือ แต่ทุกอย่างก็สายเกินไป ตอนนี้เชื้อโรคที่อยู่ในช่องแอร์ได้แพร่กระจายไปทั่วห้องโดยสารแล้ว ตอนนี้เรื่องราวบนเครื่องบินได้ลุกลามใหญ่โตจนรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานจัดการวิกฤตแห่งชาติที่ขึ้นตรงกับประธานาธิบดีต้องร่วมมือยับยั้งเรื่องนี้ให้ได้ นักบินอย่างฮยอนซูเขาได้มาช่วยแอร์โฮสเตสเคลียร์สถานการณ์ในห้องโดยสาร โดยให้นักบินผู้ช่วยอีกคนทำการบินคนเดียวไปก่อน ผู้ช่วยนักบินทราบเรื่องและทำการบินต่อไป โดยไม่รู้เลยว่าตัวเองก็ติดเชื้อแล้วเหมือนกัน ในที่สุดเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขก็สามารถตรวจเชื้อนั้นจนพบว่าเชื้อโรคนั้นไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่เป็นเชื้อโรคที่ชายโรคจิตนั้นสร้างขึ้นมา และเป็นเชื้อกลายพันธุ์ที่รุนแรง ติดต่อได้ง่ายและรวดเร็ว อัตราการตายสูงอย่างน่าใจหาย จากการประเมินสถานการณ์ ตอนนี้ผู้โดยสารทุกคนคงติดเชื้อกันหมดแล้ว เหลือแค่เวลาที่โรคจะกำเริบแล้วก็เสียชีวิตเท่านั้น อินโฮที่นั่งฟังอยู่ เขาร้อนใจมากจนทนไม่ไหว เขาลุกขึ้นมาเสนอให้รัฐบาลให้ในสิ่งที่ผู้ก่อการร้ายต้องการ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ให้มันไปซะ เพราะในเครื่องมีแต่พลเรือนมือเปล่าทั้งนั้น ถ้าเราคิดจะสู้กับมัน มันอาจจะทำสิ่งที่อันตรายกับพลเรือนในเครื่องบินก็เป็นไปได้ รัฐบาลต่อสายไปหานักบิน เขาต้องการให้ฮยอนซูถามผู้ก่อการร้ายว่าต้องการอะไร ชายโรคจิตคนนั้นยิ้มอย่างอำมหิตและพูดว่าเขาต้องการให้คนบนเครื่องบินลำนี้ตายทั้งหมดก็แค่นั้น แล้วก็หัวเราะชอบใจเหมือนมันเป็นเรื่องตลก นักบินฮยอนซูเริ่มจะทนไม่ไหวเขาถามชายโรคจิตว่าเห็นคนตายแล้วมันสนุกหรือไงวะ ไอ้ชายโรคจิตก็ยิ้มอีกครั้งแล้วก็บอกว่าสนุกสิ การได้ดูคนติดเชื้อไปทีละคนบนเครื่องบินที่ไม่มีทางหนีคงวุ่นวายโกลาหลน่าดู นักบินโมโหจนแทบจะลุกขึ้นไปตบปากชายโรคจิต แต่ทันใดนั้นเองที่ชายโรคจิตก็กระโจนทับตัวนักบิน นักบินเขย่าตัวชายโรคจิตอย่างแรง แล้วก็ถามว่าแกเก็บยารักษาไว้ที่ไหน แต่ยังไม่ทันได้คำตอบ ชายโรคจิตก็พ่นเลือดใส่หน้าของนักบิน มันเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็บอกว่ามันตั้งใจจะตายไปพร้อมกับทุกคนนี่แหละ และทันใดนั้นเอง เครื่องบินก็ตะแคงจนผู้โดยสารกระเด็นติดหน้าต่าง เครื่องบินเสียการทรงตัวจนหมุนเป็นวงกลม ผู้โดยสารที่ไม่ได้สวมเข็มขัดต่างกระเด็นกระดอนไปมาระหว่างพื้นและเพดานเครื่อง ตอนนี้นักบินผู้ช่วยได้ติดเชื้อและเสียชีวิตไปแล้ว เครื่องบินดิ่งหัวทิ่มลงพื้นด้วยความเร็วสูง แจฮอกปลดเข็มขัดและตรงไปที่ห้องนักบิน อดีตของแจฮอกนั้นเขาเคยเป็นนักบินฝีมือดีที่ใครต่างก็ยอมรับ จนกระทั่งวันหนึ่งเกิดเหตุไม่คาดฝัน เขาต้องเอาเครื่องลงจอดฉุกเฉิน เครื่องบินกระแทกจนเกิดไฟลุกไหม้ ผู้โดยสารออกมาได้หมด ยกเว้นเพียงแอร์โฮสเตสคนหนึ่งที่หนีไม่ทัน จนทำให้เธอนั้นโดนไฟคลอกตาย และแอร์โฮสเตสคนนั้นก็คือแฟนของนักบินหลักอย่างฮยอนซูนั่นเอง ตั้งแต่นั้นแจฮอกก็เสียใจมากจนลาออกจากการเป็นนักบิน และไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับเครื่องบินอีกเลย แจฮอกดึงคันโยกเอาไว้ได้ทัน ทุกคนรอดตายอย่างหวุดหวิด ชายโรคจิตก็เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อย ทุกคนบนเครื่องตกใจจนทำอะไรไม่ถูก พวกเขาเริ่มโวยวายอย่างสิ้นหวัง เพราะตอนนี้มีแอร์โฮสเตสและผู้ติดเชื้อล้มตายลงเรื่อยๆ ผู้โดยสารที่เหลือได้ทำการแยกโซน ให้ผู้ติดเชื้อไปอยู่ที่ท้ายเครื่อง โดยแยกคนที่ติดเชื้อกับคนที่ไม่ติดเชื้อ โดยการดูที่แขนว่ามีผื่นขึ้นหรือเปล่า แจฮอกอุ้มลูกสาวไปที่โซนปลอดผู้ติดเชื้อ แต่ทันใดนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งจับแขนของซูมิน และบอกว่าเธอก็เป็นหนึ่งในคนติดเชื้อเหมือนกัน แต่ความจริงแล้วที่แขนของเธอนั้นเป็นผื่นก็เพราะว่าเธอมีโรคประจำตัว แจฮอกพยายามอธิบาย แต่คนอื่นๆก็ไม่เชื่อ ทุกคนทำท่าทางรังเกียจซูมิน ซูมินร้องไห้งองแง และบอกกับพ่อว่าเราไปอยู่ที่ท้ายเครื่องกันเถอะ เพราะที่นี่ไม่มีใครต้อนรับเรา แจฮอกช่วยแอร์โฮสเตสดูแลผู้ป่วย ตอนนี้โซนท้ายเครื่องจัดว่าวิกฤตเป็นอย่างมาก คนป่วยเป็นไข้หนาวสั่น ดิ้นทุรนทุรายอย่างทรมาน ตัดไปที่อินโฮ ตอนนี้เขารู้แล้วว่าผู้ก่อการร้ายทำงานอยู่ในบริษัทวิจัยข้ามชาติ เขาก็เลยตรงไปที่บริษัทเพื่อขอการสำรวจ แต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของบริษัทก็ไม่อนุญาตให้ตำรวจเข้าไป พวกเขามีปากเสียงกันและเกิดการทะเลาะกันใหญ่โตที่หน้าบริษัท ตอนนี้น้ำมันของเครื่องบินก็หมดไปกว่าครึ่งถังแล้ว รัฐบาลเกาหลีโทรติดต่อกับรัฐบาลอเมริกาเพื่อขอลงจอดฉุกเฉิน แต่เมื่อพวกเขารับทราบว่าในเครื่องมีเชื้อโรคประหลาด ทางอเมริกาก็ไม่อนุญาตให้เกาหลีลงจอดโดยเด็ดขาด นักบินฮยอนซูทำการบินกลับกรุงโซลตามคำสั่งของรัฐบาล ผู้โดยสารเห็นเครื่องบินบินวนกลับเกาหลี พวกเขาก็ต่างร้องไห้อย่างเสียขวัญ เพราะยิ่งอยู่บนเครื่องนานเท่าไหร่ ก็ยิ่งตายเร็วขึ้นมากเท่านั้น พวกเขาจะบินกลับไปถึงโซลก็คงใช้เวลาหลายชั่วโมง เผลอๆน้ำมันก็อาจจะหมดกลางทางได้อีก แต่พวกเขาจะทำยังไงได้ ในเมื่อประเทศไหนๆก็ไม่ยอมให้พวกเขาลงจอดเลยสักที ญาติพี่น้องของผู้โดยสารต่างมารอกันที่สนามบินจนแน่นขนำ อินโฮได้ข้อมูลจากคนในบริษัทวิจัยเชื้อโรคนั้นว่า เชื้อโรคนั้นเกิดมาจากบริษัทวิจัยนำเข้าเชื้อไวรัสกลายพันธุ์มาจากตะวันออกกลาง มันถูกเรียกว่า เอส ซี วัน ผู้ติดเชื้อจะเป็นไข้สูงและเลือดออกมากๆ มันอันตรายสุดๆ มีนักวิจัยสามคนที่เผลอไปสัมผัสกับเชื้อนี้เข้า ก็ยังอยู่ในอาการโคม่า โดยการทดลองเชื้อโรคนี้มีคนดูแลโปรเจกต์ก็คือจินซอกชายโรคจิตนั่นเอง นักบินชอนซูเร่งเครื่องกลับด้วยความเร็วสูง เนื่องจากตอนนี้ผื่นได้ขึ้นที่แขนของเขาแล้ว เขาคงเหลือเวลาอีกไม่นาน นักบินชอนซูจำใจเรียกแจซอกมาช่วยบินอย่างไม่มีทางเลือก อินโฮเดินทางมาถึงโรงพยาบาล มีนักวิทยาศาสตร์ติดเชื้ออยู่ พวกเขาอยู่ในสภาพทนทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก พวกเขาบอกกับอินโฮว่า ผู้ก่อการร้ายถูกเลี้ยงดูอย่างเข้มงวด เขาเป็นพวกโรคจิตที่มีความสุขเวลาเห็นสัตว์ทดลองถูกทรมานจนตาย ในขณะที่เพื่อนนักวิทยาศาสตร์ติดเชื้อและดิ้นทุรนทุราย จินซอกก็กลับยิ้มอย่างมีความสุข อินโฮได้ข้อมูลจากนักวิทยาศาสตร์ว่าในแลบของบริษัทวิจัยมีวัคซีนสำหรับรักษาโรคนี้อยู่ กระทรวงสาธารณสุขทราบเรื่อง พวกเขาก็จัดเตรียมกองทัพทั้งหมดบุกไปที่บริษัทวิจัยทันที เมื่อบริษัทวิจัยถูกบีบให้จนมุม พวกเขาเลยผลิตวัคซีนเพื่อช่วยเหลือผู้โดยสารในเครื่อง ความหวังก่อตัวขึ้นอีกครั้ง ผู้โดยสารในเครื่องที่รับรู้เรื่องวัคซีน พวกเขาดีใจเป็นอย่างมาก นักบินชอนซูอาการหนัก และก็เริ่มไอเป็นเลือด เขาหอบหายใจอย่างหนัก เขาบอกแจฮอกว่าเราจะต้องนำเครื่องบินลงจอดที่สนามบินนาริตะ เพราะสภาพตอนนี้เขาบินต่อไม่ไหวอีกแล้ว แจฮอกยังฝังใจกับเรื่องเครื่องบิน มือไม้สั่น สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ชอนซูไม่กล้าฝากชีวิตของทุกคนให้แจฮอกเป็นแน่ ที่สนามบินนาริตะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกคนต่างตื่นตระหนก เพราะเครื่องบินที่มีเชื้อโรคปริศนากำลังจะลงจอดในประเทศของพวกเขา รัฐบาลญี่ปุ่นออกคำสั่งให้เครื่องบินของเกาหลีออกจากน่านฟ้าญี่ปุ่นซะ เพราะพวกเขาไม่ต้องการเสี่ยงให้พลเรือนของประเทศตัวเองต้องติดเชื้อโรคประหลาดนี้ ต่อให้ทางเกาหลีมีวัคซีนรักษา แต่พวกเขาก็ไม่เชื่อว่าวัคซีนที่ยังไม่ได้มีการทดลองกับมนุษย์จะรักษาเชื้อโรคนี้จริงๆได้ แต่นักบินชอนซูก็พยายามจะลงจอดในสนามบินนาริตะให้ได้อยู่ดี ทางรัฐบาลญี่ปุ่นได้ส่งเครื่องบินขับไล่มาถึงสี่ลำ พวกเขาบินขนาบกับเครื่องบินเกาหลี พวกเขายิงพลุไฟไปทางนักบินเพื่อส่งสัญญาณว่าพวกเขาเอาจริง พลุไฟเฉี่ยวตัวเครื่องบินไปนิดเดียวเท่านั้น ผู้โดยสารก็หวาดกลัวและเสียขวัญ คิดว่าคงถูกญี่ปุ่นยิงตายแน่ๆ นักบินชอนซูสำลักเลือดออกมาไม่หยุด เครื่องบินขับไล่ของญี่ปุ่นบินอยู่บนหัวของพวกเขา และเปิดสัญญาณเตือนเป็นครั้งสุดท้ายว่าให้บินออกจากน่านฟ้าญี่ปุ่นซะ พวกเขาไม่ได้พูดเล่น ตอนนี้เครื่องบินขับไล่ยิงกระสุนจริงใส่พวกเขาแล้ว แม้ว่าจะไม่ถูกลำตัวเครื่อง แต่ก็เฉียดมอเตอร์ไปนิดเดียว นักบินฮยอนซูกดปุ่มเปิดล้อของเครื่องบินลงมา เขาตั้งใจว่าไม่ว่ายังไงจะต้องลงจอดให้ได้ วัดใจกันไปเลยว่าทางญี่ปุ่นจะกล้ายิงผู้บริสุทธิ์ตามที่ขู่ไว้หรือไม่ เครื่องบินขับไล่ญี่ปุ่นได้รับคำสั่งให้จอดขวางทางเอาไว้ ทางเกาหลีจะลงจอดจริงๆ พวกเขาจะต้องชนเครื่องบินขับไล่จนเครื่องระเบิดไฟลุกแน่นอน นักบินเกาหลีและนักบินญี่ปุ่นต่างไม่มีใครลดความเร็วเลยสักคน เครื่องบินของทั้งสองประเทศกำลังจะประสานงานกันในไม่ช้า เครื่องบินขับไล่ยังคงไม่ขยับ พวกเขายอมตายดีกว่าให้เพื่อนร่วมชาติเสี่ยงติดเชื้อจากเครื่องบินเกาหลี ฮยอนซูอยู่ในสภาพที่แทบจะไม่ไหวแล้ว เขาก็ไม่ถอยเช่นกัน เครื่องเกือบจะแตะพื้นรันเวย์อยู่แล้ว เขายังมุ่งตรงและจะลงจอด แต่เครื่องบินญี่ปุ่นก็ไม่ยอมขยับฮยอนซูจนปัญญา เขาหักเครื่องขึ้น หลบเครื่องบินขับไล่ได้อย่างฉิวเฉียด พวกเขาเกือบจะตายยกลำ ทางญี่ปุ่นก็ใช่ว่าจะอยากทำ แต่เขาต้องจำใจเพื่อรักษาชีวิตของพลเรือนของตัวเอง นักบินฮยอนซูหมดสติไปแล้ว ตอนนี้ต่อให้แจฮยอกไม่อยากจะขับแค่ไหน แต่บนเครื่องบินก็ไม่มีใครที่ขับเป็นอีกต่อไป ทางรัฐบาลเกาหลี ตอนนี้พวกเขาได้ข้อมูลสำคัญมาจากทางญี่ปุ่นว่า ไวรัสนี้เป็นเชื้อกลายพันธุ์ พวกเขาคิดว่าวัคซีนน่าจะเอาไม่อยู่ และเชื้อน่าจะแพร่กระจายเร็วมาก และอาจทำให้เกิดเป็นวิกฤตระดับนานาชาติได้เลย ทางรัฐบาลไม่เหลือทางเลือกมากนัก นั่นก็คือปล่อยให้เครื่องลงจอด และลองนำวัคซีนมารักษา หรือไม่ก็ยิงเครื่องบินลำนั้นทิ้งซะ เพื่อรักษาชีวิตของพลเรือนส่วนใหญ่เอาไว้ อินโฮได้ยินอย่างนั้น เขาก็ไม่นิ่งเดียวดาย เขาเดินทางไปที่ศูนย์กักกันเชื้อ และฉีดเชื้อนั้นใส่ตัวเอง เพื่อจะได้เป็นหนูทดลองวัคซีน ถ้าเขามีชีวิตรอด ผู้คนบนเครื่องรวมถึงภรรยาของเขาก็จะรอดไปด้วย ประชาชนในกรุงโซลต่างออกมาประท้วงกันยกใหญ่ บางคนก็บอกว่าพวกเขาไม่ควรลงจอด แต่บางกลุ่มรวมถึงญาติพี่น้องของผู้โดยสารก็ต้องการให้รัฐบาลอนุญาตให้ลงจอด เพื่อจะได้ช่วยเหลือผู้ติดเชื้อ สังคมกำลังสับสนวุ่นวาย รัฐบาลจะเมตตาคนส่วนน้อย เพื่อเอาชีวิตคนส่วนมากไปเสี่ยงจริงๆหรอ ตอนนี้เครื่องบินลำนี้ถูกเรียกว่าอาวุธชีวภาพไปแล้ว ผู้โดยสารทุกคนรับรู้ข่าวการประท้วง เขาอ่านคอมเมนต์ของผู้คนมากมายในอินเทอร์เน็ต ส่วนใหญ่ไม่ต้องการให้เครื่องบินลงจอด บางคอมเมนต์ก็หนักคอ ขนาดบอกให้ยิงขีปนาวุธใส่ มินซูเดินมาหาพ่อที่ห้องนักบิน ตอนนี้เธอติดเชื้อแล้ว แจฮยอกและทุกคนในเครื่องบินก็เช่นกัน พวกเขาต่างนั่งเงียบสนิท เหมือนกำลังคิดถึงวาระสุดท้ายในชีวิตว่าจะไปทางไหนดี นักบินฮยอนซูได้ใช้เรี่ยวแรงที่เหลือ บอกว่าเขาให้อภัยแจฮยอกในเรื่องที่ทำให้ภรรยาของเขาเสียชีวิตได้แล้ว เขาคิดว่าไม่ใช่ความผิดของแจฮยอกด้วยซ้ำ เขาแค่เสียใจและไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงกับแจฮยอกเท่านั้นเอง เครื่องบินของรัฐบาลกำลังบินขนาบเครื่องบินของพวกเขาราวกับรอคำตอบที่พวกเขาเองก็ไม่อยากฟัง ตอนนี้ผู้โดยสารทุกคนได้ลงมติเป็นเอกฉันท์แล้วว่าพวกเขาจะไม่ลงจอด เสียงของแจฮยอกถูกถ่ายทอดสู่ทีวีทุกช่อง ผู้ประท้วงทุกคนต่างยืนฟังด้วยความเงียบสงบ การเสียสละของพวกเขาทำให้หัวใจของผู้คนแหลกสลาย แจฮยอกพูดสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้าย และได้ปิดวิทยุไปทันที ผู้โดยสารในเครื่องต่างโทรไปสั่งเสียกับคนในครอบครัว ญาติพี่น้องที่รอร้องไห้อย่างสิ้นหวัง เครื่องบินกำลังจะบินผ่านพวกเขาไปอย่างไม่อาจย้อนคืนมา แต่ทันใดนั้นเอง อินโฮที่ใช้ตัวเองเป็นหนูทดลอง เขาได้ฟื้นขึ้นมา และทำให้ทุกคนมีความหวังอีกครั้ง ญาติพี่น้องรวมถึงรัฐบาลรีบแจ้งข่าวว่าวัคซีนได้ผล และขอให้พวกเขาลงจอดได้เลย ผู้โดยสารทุกคนร้องไห้ออกมาด้วยความโล่งใจ พวกเขารัดเข็มขัดไว้แน่น เครื่องบินกำลังจะลงจอดที่สนามบินที่อยู่ไม่ไกลนัก ตอนนี้น้ำมันกำลังจะหมดแล้ว ทางสนามบินบอกว่ามันอันตรายมาก เพราะเครื่องนั้นบินมาด้วยความเร็วสูง และอาจถลายตกรันเวย์ได้ แต่ถ้าไม่ลงจอดตอนนี้น้ำมันก็จะหมดกลางทาง และก็ดิ่งตกพื้นอยู่ดี แจฮยอกถึงจะเป็นอดีตนักบิน แต่เขาก็ยังเป็นมือโปรอยู่ดี เขาใช้กระแสลมเป็นประโยชน์ โดยการขับเครื่องวนเป็นวงกลม เพื่อชะลอความเร็วลง และเมื่อลมตีสวนทางกับเครื่องบิน ในจังหวะนั้นแหละที่เขาจะเอาเครื่องลงจอด และใช้ลมเป็นเบรกเสริม ทางสนามบินถามซ้ำอีกครั้งว่า แน่ใจจะทำแบบนั้นจริงๆใช่ไหม เพราะคนที่จะทำแบบนั้นได้ จะต้องมีความแม่นยำสูงและชำนาญมากๆ แจฮยอกไม่ลังเล เขาบอกว่าเขามั่นใจว่าเขานั้นทำได้แน่นอน แจฮยอกดับเครื่องทั้งหมด ตอนนี้พวกเขากำลังร่อนอยู่กลางอากาศ เขาหักเครื่องบินตีโค้งเป็นวงกลม ผู้โดยสารเหวี่ยงไปมาตามแรงของเครื่องบิน เครื่องบินไต่ระดับลงมาอย่างน่ากลัว ความเร็วลดลง แต่ก็ยังสูงอยู่ดี เมื่อระดับความสูงได้ที่ แจฮยอกก็ปล่อยล้อเครื่องบินลงมา เขาวนซ้ำอีกรอบ เครื่องสั่นไปหมดราวกับว่าเครื่องบินนั้นกำลังจะขาดเป็นสองท่อนให้ได้ สัญญาณจากหอบังคับการบินว่ามีลมสวนทางพวกเขาแล้ว แจฮยอกไม่รอช้า หักหัวเครื่องบินลงทันที ล้อของเครื่องปะทะกับรันเวย์เสียงดังลั่น เครื่องบินกำลังสั่นไปมาอยู่บนรันเวย์ แจฮยอกฝืนดึงคันโยกสุดตัวเพื่อให้เครื่องบินอยู่ในระนาบเส้นตรง เขาเปิดพลังงานเครื่องเป็นครั้งสุดท้าย และกดเบรกสุดชีวิต ล้อเสียดสีจนแทบไฟลุก และในที่สุดเครื่องบินก็ได้ลงจอดอย่างปลอดภัย ทุกคนในเหตุการณ์ได้รับการรักษาจนหายดี และวีรบุรุษในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นนักบินอย่างแจฮยอกและฮอนซู ยังมีตำรวจอินโฮอีกคนที่ยอมเสียชีวิตเพื่อเป็นหนูทดลอง แม้ตอนนี้เขาจะพิการและหายใจเองไม่ได้ แต่เขาก็ไม่นึกเสียใจที่ทำลงไปเลยสักครั้ง และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ด้วยหนังเรื่อง Emergency Declaration ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดหนึ่ง คะแนน และได้คะแนนจากเว็บมะเขือเทศเน่าไป แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับหนังที่เพิ่งจบไป และถ้าหากว่าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์คุยกับผมที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สามร้อย ไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และถ้าหากว่าคลิปนี้มีความขาดตกบกพร่อง หรือว่ามีความผิดพลาดประการใด กระผม Spoiler Alert ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ